สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ RoV ซึ่ง เดี๋ยวเราต่อไปได้เพราะว่าเรานี้ใกล้จบแล้ว ยังไงก็แพ้ซื้อตัวอะไรก็แพ้หมด เมื่อกี้สู้สำรองยังแพ้ตัวนี้อ๋อ จะไปรอดเหรอ อย่างน้อยก็อยู่ได้ที่สอง นะคะ โอ้โห เย้ จบแล้ว เย้ ใส่อยู่ได้ตั้งนาน เป็นยี่ยองเย้ โอ้ โหหนูแทบไม่เคยได้ อันดับที่สูงกว่าอันดับสี่ในหมดจัดอันดับเลยนะ น่าจะเคยแหละแต่ว่าลืม <sighs> ไปกัน มาไม่ทัน มาไม่ทันเทสโอเค <sighs> เดี๋ยวเรามาเล่นโหมดจัดอันดับดีกว่า ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเทส เทสก็ไม่รู้นะ เล่นแล้วมันไม่เก่งเหมือนเดิมแล้วอะ แล้วตอนนี้มาเซียนบัตเตอร์ไฟแทน ก็เลยจะเล่นบัตเตอร์ไฟกันนะคะ หนูจำได้ว่าหนูเคยเล่นตอนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆ แต่ว่าก็ลืมแล้วก็ไม่ได้ใช้เลย ไป support เดี๋ยวนี้หนูชอบไป support นะ ค่ะก็อันนี้เลย ปิ้ว เทสมันไม่เก่งเหมือนเดิมแล้ว โอ้โห โอ้โห ฝั่งเรามีแต่ตัวโกง โกงทุกตัวเลย เย่โกงทุกตัวเลย แต่หนูกลัวว่านาตายากับไอวาลิเนียมันจะแย่งคิวอะเด็ก มันว่าทอนไม่ขึ้นเท่าไหร่หรอก แต่ว่าสองตัวนั้นแหละ นอคอสก็ ยังพอไหวอยู่ แต่ว่า วันนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกนาตายาน่าจะมากกว่า แต่ว่า มันก็ต้องดูว่า ดีกว่า นี่คือเดียวจังจะ ลองขึ้นตัว ไม่ใช่เก่งเดียวจัง <laughs> ก็เลยไม่เล่น โอ้ โอเค คลิป RoV หนูก็จะไม่เคยเป็นคนดู ส่วนใหญ่จะดูพวก short มากกว่า ฝั่งนู้น โห คาลีอารัน อาเลน อาเลน แล้วก็วาเลเนียโทโร่ โอ้โห โกงทุกตัว ตัวแรกก็โกงนะ อ่านชื่อไม่ออกไม่เคยออกเลย โทโร่เดี๋ยวก่อนโทโร่ ไอโทโร่เนี่ยเลือดเยอะ แต่ว่ามันฆ่าง่าย ถ้าเล่นมอทอส มอทอสจะฆ่าโทโร่ง่ายมาก แต่บัตเตอร์ไฟไม่รู้ดิ ไม่เคย คนเล่นน้อย แต่ตัวที่หนูไม่เคยเห็นเขาเล่นเลยก็คือแบบพวกวีโร่อะ <laughs> ไม่เคยเห็นใครเล่นเลย เทลีก็ยังเจแปนน้องญี่ปุ่นก็ยังเล่นนะคะ ลงมาทำไงดีไปเลนกลางเจอเลย เล่นเจอคาลีกับโทโร่ โอเค ถูกทุกประการเลย แต่ว่ามันยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่ง skill วันแรก โอ้โห เดี๋ยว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 ไม่ไหวแล้ว ขอมาก่อน ขอฟาร์มนิดนึง พวกมดพวกนี้หนูไม่เคยเก่งบัตเตอร์ไฟแต่ยังพอเล่นได้อยู่ ยังพอเล่นแล้ว สูงสุดบัตเตอร์ไฟ kill ที่หนูเล่นก็คือ7 kill นะทำไมมันถอนเก่งจังเลยเฮียไคลีไม่อยู่ใช่ไหม พูดปุ๊บมาปั๊บ เดี๋ยวโอเคทำไมมันโหดจังเลยอ่ะ <sighs> ฟาร์มมอดดีกว่า นี่นาตายาใช่ไหมนาตายาเล่นไม่เก่งเออมันก็ไม่ได้เชิงแบบไม่เก่งเลยนะ มันก็เขาก็เก่งอยู่นะ เขาก็นิสัยของหนูแหละชอบกดไลค์คนอื่นแต่ว่าหนูไม่เคยกดไลค์ในคิวบัตเตอร์ไฟเขาจะตีเร็วนะคะ มันก็เลยพอได้แต่หนูก็ไม่ได้เล่นเซียนแบบพวกคนเล่นเก่งๆถ้าสุดท้ายอะโหดมาก เนี่ยท่าสุดท้ายมาแล้วแต่อย่าใช้แบบ ไม่คิดนะเพราะมัน โห cooldown เยอะอยู่ หนูไม่ค่อยชอบ Magic Ring เท่าไหร่นะหนูจะใช้แค่ตอนที่มัน หนูจะใช้ตัวอื่นที่มันมีลด cooldown ด้วยแล้วก็ มีอย่างอื่นด้วย โอเคเราจะมาข้าง โอเคเราจะมาฟาร์มกัน ไม่ได้ไปฟาร์มฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวไปฟาร์มฝั่งนู้นกัน แล้ววาลี ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยน่ารอด เฮ้เฮ้ค่ะทำไมมันมาไม่เคยทันเลยนะ อุ้ยมือถือหล่น มันแค่เยื่อนเฉยๆนึกว่าหล่น ทำไมมันไม่เกิดเลยอ่ะหรือเขาฆ่าไปแล้ว น้องคนโทร ไปหา นึกว่า อะไรมันนอน ไอโทโร่ โอ้โห โหคุณจะฆ่ามังกรอย่างนี้เหรอ แต่นี่ไม่ใช่โหด โห มา ได้แล้ว โอเคขอส่วนโหวันนี้เหรอ วันนี้ก็ไม่ไหวนะ จริงๆเดี๋ยวเขาเปิดให้หน่อย ไอโทโร่ หนูสู้เดี่ยวไม่น่าไหว โอ้ย โอ้ยไอ้ใครดิ เดี๋ยว ไม่คิดไหวอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคได้อยู่ เลือดไม่รอดแล้วแป๊บนึง แป๊บนึงเลือดไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงขอย้ายไอ้ตำแหน่งกล้องนิดนึง มันบังไปนิดนึงโอเค แต่ ไม่งั้นกล้อง มันบังร้านค้า กล้องมันร้านค้านี่คือ กดแล้วมันคือกดปิดคลิปนะ จะกดร้านค้าไปกดปิดคลิป โทโร่ โอ้โหมันมากับใครหลีหนูก็สู้ไม่ไหวนะ ทำไม cooldown มันน้อยจัง มัน30 วิหรือเปล่าหรือมันอัพเยอะ ไอ้ไคลีมันอยู่ในพุ่มไม้ใช่ไหม หรือมันออกมาละ ออกมาละ โอเค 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 หนูอยู่คนเดียว ไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งแล้วไอ้ไคลีเนี่ย ไคลีหนูสู้ไม่ไหวนะ ช่วย ช่วยหน่อย โอเคมันไปละ โอ้โห คุณเข้าใจใช่ไหมพอมันแบบ ไม่ไคลีมันโหดจังแล้วหนูเล่นไม่เป็น บอกช่วยเพื่อนหน่อย โอ้โห สองคิวแล้ว <sighs> ขอทำไมคนอื่นเขาคิวกันเยอะจังอะ ทำไมคนอื่นเขาคิวเยอะจังอะ มันต้องบวกเลย โอเค คนนี้คือไม่สนเลือดตัวเองแล้วไปเลย แต่ถ้ามันเจอสามลุมหนึ่ง <laughs> ไม่ไหว ไปกัน หนูกลัวไคลีมากเลย ไคลีโอเค ไคลีอยู่ข้างบน เดี๋ยวนะ โอเคมาไคลีทำไมมันต้องอยู่ตรงนั้นด้วย ไคลีมันเลือดเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่ง I want you to know that I'm never leave. 'Cause I'm Mrs. Snow, so that will be breathing, yeah. ทำไมเลือดหนูมันน้อยจังเนี่ย เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวก่อนเลือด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  เกือบตาย อุ้ยอุ้ยตาย อื้อหือทำไมตอนที่ถ่ายคลิปมันเหมือนเป็นลางร้ายอะไรสักอย่างเนี่ย อุ้ยกดผิด คิวน้อยมาก โอเค เดี๋ยวเราต้องซื้ออุปกรณ์หน่อย ทำไมมันตังน้อย ไม่หนูไม่เอาเวท เดี๋ยวตาหน้าเอามอทอแล้ว บัตเตอร์ไฟมันไม่ค่อยรอด เราซัมเมอร์ดราก้อนไหม คนเดียวเราจะไหวไหม แต่คนเดียวน่าจะรอดอยู่แหละเนาะ พลังของหนูมันจะรอดไหม โอ้โห แล้วมันก็มากันอย่างนี้ เห็นก็ละ ไอ้พวกนี้มัน กูหรอกไอ้เนี่ย ไอ้อัลลันเอ้ย โทโร่ โอ้โห ใครหรือ โอ้โห ทำไมมันตามเราคนเดียวเลย ไม่ค่อยโหดเลย โอเค ไหวไหม น่าจะพอได้อยู่ ถ้าจะสู้กับใครเลยนะ โทโร่ โอเค โทโร่ โทโร่ไม่โหด โทโร่มันฆ่าง่าย โอ้โห คิดได้ละว่า MVP มอทอได้ หรือว่าลิเนีย น่าจะว่านาคอส นาคอสนั่นแหละได้ น่าจะได้แล้วนาคอส ทำไมพอมันเป็นลางร้าย พอเปิดคลิปแล้วมันจะไม่ค่อยได้คิวเท่าไหร่ ทำไมมือมันค้าง โอเค ไม่ใช่ กดผิดอีกแล้ว ทุกคนช่วยด้วยมันค้าง เอามันนี้ได้ หมุนเงินทองแอสซัสซิน ก็ถือว่าได้อยู่นะ โอเค โอ้โห แล้วเนี่ย ว้า ไม่ได้เลยเลย โอเค สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คลิปสั้นแค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ